สวัสดีจ้า เข้ามาเร็ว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 สายเผือกทั้งหลาย หลังจากฮังการีเนาะจ้ะเนาะอันในฮังการีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะจ้ะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่มีข่าวออกมากรณีอันเจ้าของห้าน เจ้าของห้านนวดในฮังการีที่เป็นผู้ชายคนฮังการีเนาะจ้ะ ทำลายพนักงานแล้วก็ยึดหนังสือเดินทาง ก็คือผู้ชายคนนี้น่ะ มีเมียเป็นคนไทยจ้ะมีเมียเป็นคนไทย บัดนี้เปิดห้านนวดจ้ะ ก็คือมีคนคนหนึ่ง ขอเท้าความด้วยจ้ะขอเท้าความก็คือว่า มีคนไทยคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่ม เพิ่นก็มาโพสต์ว่าหมู่เพิ่นถูกทำร้าย เพื่อนถูกทำร้ายว่าซั่นพร้อมถูกยึดหนังสือเดินทาง ตอนนี้อยู่ที่ อยู่ที่โรงพยาบาลหรืออะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็ติดต่อสถานทูตแต่วันนั้นเป็นวันหยุดเขาก็เลยติดต่อแจ้งตำรวจไปนะคะ แล้วพออีกวันหนึ่ง ก็มีคนที่บอกว่าเคยเป็นอดีตพนักงานที่ทำงานร้านนั้นเป็นคนลาวว่าซั่นเออ คือเคยถูกทำร้ายคือกันแล้วก็ถูกข่มขืนเอาทางทวารหนักอิหยังซี้นะคือแบบบ่กล้าบอกไผภาษากับ บ่ได้เขาก็ข่มขู่แม่นบ่จ้ะตอนนี้นางอยู่ลาวแล้ว และล่าสุดเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็รู้แหละ อันอิหยังก็ ก็คือในฮังการีนะคะเขาก็กำลังรวบรวมคนที่แบบว่า เคยโดนเกิดกรณีแบบเดียวกัน ว่าผู้ชายคนนี้น่ะ เคยทำลายไผแน่เขาสิรวบรวมนะจ๊ะคือตอนนี้น่ะ ไอ้หมายจับออกแล้ว แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็หนีไปเนาะจ้ะเนาะเออมี มีลูกเป็นเอ่อมีลูกเคิงเป็นลูกไทยผู้หนึ่งนะ จากที่แอดมินในห้องเขาจะไปสัมภาษณ์ส่งข้อความไปถามนางนางก็บอกว่า ไอ้อิหยังก็ลูกสิอายจังซั่นจังซี่นางก็เว้าของนางไปซึ่งแอดมินก็คือใจเย็นแฮงข้อยไปอ่านน่ะแอดมินใจเย็นเนาะจ้ะเนาะ บาดนี้พอหนึ่งชั่วโมงที่แล้วก็มีคนมา โพสต์จังซี่เนาะจ้ะ ก็ตามเลยเพิ่นก็ว่าขอเปิดโปงความร้ายกาจของสองผัวเมียนี้เพิ่นว่า แรกเริ่มเดิมทีรับ หาคนมาทำงานส่งให้ร้านนวดกินข้าวหัวทั้งหาคนงานและเจ้าของร้านต่อมาเปิดร้านนวดเองมีสามร้าน ตอนนี้ปิดไปแล้วหนึ่งร้านขอขอปิดซื้อไว้เนาะจ้ะเนาะอืม เหลือร้านในเมืองที่เหลือ ที่เกิดเรื่องและอีกร้านมาสันชื่อร้านตืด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 โอ้ลบไปบทขออภัยเด้ออืม พนักงานที่ร้านตัวเองไม่มีวีซ่าสักคน ถึงมีก็ไม่จ่ายภาษีให้ใครเลยสักคนไม่มีความจริงใจให้ใครเลย เปิดร้านสามร้านยังบังหน้าเพื่อทำวีซ่าให้คนไปประเทศที่สามโดยเอาชื่อร้านของตัวเองพอเด็กมาถึงฮังการีได้บัตร ได้บัตรออกไปประเทศที่สามแล้วก็ตัดวีซ่าเลย แล้วคนใหม่เข้ามา แต่เงินมันเยอะโลภเลยอยากได้มาก เลยไปปลอมแปลงเอกสารและลายเซ็นของร้านอื่นด้วยเพื่อเอาคนเข้ามาว่าซั่น ใครเคยจ้างคนทำเอกสารให้หรือหาคนให้ โปรดตรวจสอบด้วยว่าร้านคุณอาจมีพนักงานที่คุณไม่รู้ว่ามีก็ได้ ก็คือแบบว่าแอบอ้างเอาร้านอื่นเนาะจ้ะเนาะ เออ เขาทำเรื่อยๆแบบนี้มานานหลายปีก็แปลกที่ทำได้เอาคนมาเกินสามร้อยกว่าคน แล้ววิธีการคือเมียจะติดต่อกับพูดคุยเรื่องเงินเรื่องเอกสารจ่ายที่ไทยหนึ่งแสนสอง สองหมื่นบาท โอนเข้าบัญชีนายคนนี้ตืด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  เออ สวิฟโค้ดเปิดเผยได้เนาะเพราะว่าใครๆก็มีเนาะ หลังจากที่ได้วีซ่าแล้ว บินมาฮังการีจ่ายอีกแปดร้อยยูโรเป็นเงินสด ไม่รับเงินโอนจะได้เอาเข้าส่วนนี้ไปซุกที่อื่นและต้องโอนเงินภาษีล่วงหน้าอีก หกหมื่น ยูโรอีกหก หกหมื่นบาท เบ็ดเสร็จคนที่จะไปประเทศที่สามจะต้องจ่ายทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทบวก หกหมื่น บวกแปดร้อยยูโร ใครที่ไม่อยากโดนตัดวีซ่าก็ต้องจ่ายให้เขาอีกทุกเดือนเดือนละ สองหมื่น บาท เป็นค่าภาษีซึ่งหลอกกินฟรีเพราะไม่เคยจ่ายให้ใครเลย คุณคิดดูเอาว่ามันเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่เขาได้จากคนไทย คนลาวไปกว่าเกือบสามร้อยคนนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อืม สิบกว่าล้านเหรอสิบกว่าล้านเดี๋ยวนะขอเอาตัวนี้ออกก่อนแป๊บหนึ่งมันบังกัน ที่ได้จากคนไทยแต่ดันมาถูกเหยียบแต่ดันมาดูถูกเหยียบย่ำคนไทยเช่นนี้บอกเลยว่ายอมไม่ได้เท่าที่ฟังคนนั้นคนนี้เล่ามาว่าสันเนาะค่ะเนาะเออ แล้วหน้าที่สองคือมันไอ้นี่เนาะ ปั๊บปั๊บ นี่หน้าที่สองเขาก็เขียนไว้เออ มีเหยื่ออีกหลายคนที่โดนแต่ไม่กล้าออกมาพูดเพราะอายบ้างเพราะกลัวตัวเองจะโดนตรวจสอบเรื่องวีซ่าบ้างอันนี้แล้วแต่เขาแต่เรารู้เรื่องแล้วทนอยู่เฉยไม่ได้ที่หนักกว่าเดิมคือทั้งทั้งที่รู้ว่าไม่สามารถยื่นขอวีซ่าทำงานได้แต่ยังไปหลอกเอาเงินเขาอยู่แบบนี้เรียกว่าสมรู้ร่วมคิด กับผัวหรือไม่คะน่าจะมีผู้เสียหายที่ไทยตอนนี้หลายรายค่ะที่ไปหลอกเอาเงินเขา สุดท้ายพอเจ้าทุกข์รู้ว่าฮังการีไม่อนุญาตให้ขอวีซ่าทำงานและ แล้วเขาก็เลยขอเงินคืนแต่ยังไม่บอกเขาอีกว่าสามารถ แต่ยังไปบอกเขาอีกว่าสามารถพาเข้ามาได้โดยจะทำวีซ่าเยี่ยมเยียน ในวงเล็บเยี่ยมเยียนอะไรทีละ ยี่สิบถึงสามสิบ คนสรุปคือสองคนผัวเมียฉ้อโกงประชาชนต้มตุ๋นหลอกลวง หรือไม่สามารถ ต้มตุ๋นหลอกลวงหรือไม่นะคะ สามารถดำเนินคดีที่ไทยได้หรือฮังการีคะ ขอผู้มีอำนาจและบารมีและผู้มีความรู้ในบ้านเมืองโปรดช่วยผู้ที่ตกเป็นเหยื่อด้วยค่ะโปรดอย่าให้เขาไปทำร้ายใครหรือหลอกลวงใครอีกเลยว่าสัน นี่คือ ล่าสุดเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะมีคนออกมาโพสต์แล้วข่อยกสิขอเว้าอีกตรงนี้ก็คือ แม่นเจ้าสิเข้ามาประเทศใดก็สร้างในประเทศที่ในประเทศในเชงเก้นนะคะเจ้ามาเฮ็ดงานน่ะ ถ้าไม่มีนายจ้างรับรองทำวีซ่าทำหนังสืออนุญาตเดินทางให้ประเทศปลายทางที่จะไปต่อประเทศที่สาม แม้คุณจะจ่ายภาษีที่ฮังการีหรือที่โครเอเชียหรือที่สโลวีเนียถ้าไม่มีนายจ้างรับรองเพื่อขอใบอนุญาตทำงาน ต่อในประเทศที่สามคุณก็ไม่สามารถทำได้นะคะเอออันนี้ย้ำทุกครั้งที่ขึ้นไลฟ์สดข้อยสิบอกว่ามันเฮ็ดบ่ได้ถ้าบ่มีนายจ้างรับรองเด้อจ้ะเด้อ อย่าไปยอมอันนี้ให้เขาเฮาต้องฉลาดอยู่เด้อพี่น้องอืม ไม่ว่าจะมาประเทศใดก็ตาม ถ้า โอเคอยู่ได้แล้วแล้วมีประเทศที่สามเขาบอกว่าเออ พร้อมทำเอกสารนะคอร์ดวีซ่าหนังสืออ่าเขาเรียกอะไรนะ ใบอนุญาตทำงานที่ประเทศที่สามให้รับรองถูกต้องเรียบร้อยอันนั้นถึงจะเป็นกรณียืมตัวซึ่งเคยพูดหลายทีแล้วว่ายืมตัวคือคุณจะยังเป็นพนักงานในประเทศต้นทางที่คุณมา แต่ประเทศที่สามของคุณก็คือทำสัญญากับบริษัทต้นทางที่คุณมาคุณจะยังรับเงินที่ประเทศต้นทางที่คุณมานะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะจ่ายให้เขาเสียภาษีให้เขาจะไปเสียถูกต้องก็ช่างแต่ถ้าคุณไม่มีนายจ้างที่ถูกต้องประเทศที่สาม อันนั้นก็ผิดกฎหมายอยู่ดีตำรวจประเทศที่สามไปเจอคุณก็จับคุณส่งกลับมาประเทศต้นทางอยู่ดีนะคะไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำแล้วถ้ายิ่ง เป็นวีซ่า ชั่วคราวเนาะจากที่ยังบ่อยู่ถาวรน่ะ กรณีมันจะเป็นประวัติติดตัวคุณไปถ้าคุณไปยื่นขอต่อวีซ่าอีกครั้งหนึ่ง เขาจะดีดเจ้าออกทันทีเลยแหละจ้ะเขาสิบ่ต่อให้เขาสิหาเรื่องให้เด้อ อัน บริษัทเอเจนซี่น่ะ เขาได้เงินนำจังไดวะติถ้าเขาเป็นเอเจนซี่อีหลีพี่น้อง เขาจะได้ด้วยวิธีการก็คือเขาไปหา สมมติว่า พูดอีกแล้วพูดความเดิมอีกแล้วพูดคำเดิมย้ำหลายๆทีก็คือ ข่อยเปิดบริษัทเอเจนซี่ข่อยไปติดต่อโรงงานแม่นบ่ เออคุณจะเอาโรงงานคุณจะเอาพนักงานจากฉันไหม อ่าจ่ายฉันเดือนละ สองพัน ยูโร ส่วนฉันจะไปจ่ายพนักงานเท่าไหร่ก็คือค่าแรงขั้นต่ำสวัสดิการใดๆค่อยดูแลพนักงานค่อยหมดเราสัญญาสองคนด้วยกันคอนแทคกันพอหมดสัญญาค่อยก็เอาพนักงานค่อยกลับ เขาก็จะได้ส่วนต่างตรงนั้นนะคะ บ่แม่นไปเก็บค่าหัวได้พี่น้อง เออ เก็บค่าหัวเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยมันโอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ยเว้ามาและก็คันแขว เนาะจ้ะ เอาผู้ใดเข้ามาทีหลังก็ย้อนไปเบิ่งอันแรกเด้อนี่อันแรกเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ล่าสุดนะเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ออกหมายจับแล้วแต่ก็ยังจับไม่ได้หรอกเพราะเขาหนีไปแล้วเออไม่รู้หนีไปไหนแหละเงินเยอะเนาะ ก็ฝากถึงคนไทยนะย้ำอีกรอบ ว่าประเทศฮังการี คนไทยน่ะบ่สามารถยังบ่ยังบ่สามารถยื่นวีซ่ามาเฮ็ดงานได้ใหม่เด้อจ้า เพราะว่าประเทศไทยไม่ได้อยู่ในรายชื่อที่สามารถส่งแรงงานมาฮังการีได้นะคะ ตอนนี้ต้องติดต่อข่าวสารเรื่อยๆ เออถ้ามีไผไปบอกว่า มาได้มาทำงานมานู่นนั่นนี่แสดงว่าเขาตั๋วหมู่เจ้าเขาต้มหมู่เจ้านะคะ อืม แต่วีซ่าอื่นๆยังทำได้ แต่ก็อยู่ในดุลยพินิจอย่างคนนี้เขาบอกว่า เขาไปหลอกต่อว่าจะทำวีซ่าเยี่ยมเยือน เยี่ยมเยือนอะไร ทีละยี่สิบสามสิบอ่า การที่จะเซ็นรับรองหรือว่าเยี่ยมเยือนใครนะคะ คนคนนั้นสิต้องมีรายได้มี income สามารถสิอันรับรองความเป็นอยู่เป็นสปอนเซอร์ให้คนที่สิมาเยี่ยมได้ เจ้าต้องคิดเบิ่งว่าค่าครองชีพแต่ละประเทศเท่าใดเขาสิคำนวณหัวออกมาเลย แล้วซึ่งยี่สิบสามสิบคนมันก็น่าสงสัยอยู่เด้เออ อันนี้ แต่ยังว่าแหละเนาะเขาก็ไปหลอกทีละคนเขาไม่ได้เอามานั่งรวมกันแล้วหลอกเนาะเออมันก็ผิดพลาดกันได้แหละ คนอยากมากก็อยากมาพี่น้องกะจักสิว่าจังใดกะ แชร์กันออกไปเด้อจ้า ถ้าไผว่าอัน โอ๊ย ไปทำนวด ไปทำงานนวด ฮังการี โครเอเชีย สโลวีเนีย เงินเดือนเยอะ เสียค่าหัวเป็นแสน ให้พึงระลึกไว้เสมอว่า อืมอย่าว่าเถอะข่อยก็เคยเว้าเงินเดือนให้ฟังละเด้ เจ้าเสียเป็นแสน มาจักเดือนเจ้าค่อยสิได้เงินคืน อย่าว่า สิมาขายติ ผู้ใดสิซื้อว่าไปอีกละผิดกฎหมายอีกพี่น้อง มีแต่แนวยาก เนาะค่ะเนาะ ลงไหลเลยเด้อมาขึ้นทีละหน่อยๆเพราะหยังหมู่เจ้าสิได้ย้อนฟังง่ายๆสำหรับคนที่มาทีหลังเนาะจ้ะเนาะ คนที่เข้ามาทีหลังจะได้ย้อนฟังแต่ต้นเรื่องง่ายๆนะคะ ลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ